ครับ สวัสดีครับ ผมกิตติชัยนะครับ เจ้าของร้านถ่ายรูปคมสันอยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับ วันนี้ผมจะเสนอคลิปอยู่คลิปหนึ่งที่คนขอมาเยอะนะครับ เกี่ยวกับชุดนะครับ ชุดพิธีการ ของข้าราของข้าราชการนะครับ ตำแหน่งลูกจ้างประจำลูกจ้างประจำนะฮะ โดยเฉพาะกทมหรือกระทรวงต่างๆนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ขออนุญาตดูตรงนี้ก่อนเลยกันนะครับ อันนี้เป็นชุดพิธีการเต็มยศนะครับ ของกทมนะครับ ลูกจ้างประจำ ส่วนอันนี้ชุด นะครับ ปกติขาวแพรแถบอย่างย่อนะครับ เป็นลูกจ้างประจำเหมือนกันท่านตามมาตรงนี้นิดหนึ่งครับ นะครับ บ่านะครับ บ่าลูกจ้างประจำจะเป็นบ่าแบบนี้นะครับหนึ่งช่อสองช่อสามช่อ แล้วมีสี่ช่อด้วยนะครับ ทีนี้เวลานะครับ เวลาจะดูว่าได้กี่ช่อเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ เงินเดือน แล้วก็ตำแหน่ง ถ้าแบบนี้เทียบเท่าระดับสองนะครับสองถึงสามนะครับสองถึงสามนะครับถ้าแบบนี้นะครับสามถึงหก นะครับ ถ้าแบบนี้หก เจ็ดนะครับหก เจ็ด สามช่อ ถ้าแปดขึ้นไปเป็นสี่ช่อ ซึ่งน้อยมากนะครับ ทีนี้ในชุดสีกากีจะเป็นบ่าแบบนี้กลมๆนะครับ นะครับ ผมจะเทียบให้นิดนึง ลูกจ้างประยับประจำนี่เขาเรียกดอก ลายนะลายดอกประจำยามและใบเทศ ลายดอกประจำยามและใบเทศ ถ้าเป็นข้าราชการพลเรือนแบบนี้ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นข้าราชการพลเรือนนะครับ อันนี้เป็นพนักงานราชการก็ไม่ใช่ นะครับ ท่านดูตรงนี้อย่างเดียว ลายดอกประจำยามนะครับ เป็นลักษณะ นี่ฮะ แบบนี้นะครับ เวลาไปถ่ายรูป แล้วก็ถ้าเป็นชุดนี้ ต้องเป็นกลมๆ ไม่ใช่แบบนี้นะครับ ต้องเป็นกลมๆนะครับ เป็นลูกจ้างประจำนะครับ ทีนี้อ่ะขอพูดเรื่องเรื่องนี้ต่อเลย ขอชุดนี้ก่อน ชุดนี้เป็นชุด ปกติขาวของสุภาพสตรี แพรแถบอย่างย่อนะครับ ทีนี้ ลูกจ้างประจำนะฮะจะได้เครื่องราชนะครับ อิสริยาภรณ์ประเภทไหนนะครับ ท่านตามมาตรงนี้นิดนึงนี่ฮะดูตรงนี้ ถ้าครั้งแรกจะได้มาครั้งแรกนะครับ เบญจมาภรณ์มงกุฎไทย ครั้งที่สองก็คือเบญจมาภรณ์ช้างเผือกนะครับ ถ้าเขาได้สองครั้งก็ท่านก็ใส่แบบนี้สองครั้งนะฮะ ถ้าได้ครั้งที่สามนะครับ จมจตุถาภรณ์มงกุฎไทยนะครับ แล้วก็อันนี้ จชนะครับ จตุถาภอ่าจตุนะครับ ช้างเผือกเอ่อช้างช้างทองนะครับสองอันนี้เวลาได้มานะฮะนี่ถ้าได้อันนี้ครั้งที่สามถ้าได้มาปุ๊บจะใส่แบบนี้ ถ้าได้มาครั้งที่สี่ครั้งที่สี่นะครับจะใส่แบบนี้ นะครับ ลูกจ้างประจำจะส่วนมากจะได้แบบนี้นะครับ เวลาถ่ายรูป จริงๆแล้วต้องดูว่า แต่ละท่านได้เครื่องราชอิสริยาภรณ์อะไรมาไปหาเสิร์ชเอานะครับ ไม่ใช่ที่ร้านจะจัดให้นะครับ ต้องไปดูเอานะครับ ส่วนลูกจ้างประจำแต่ละกระทรวงเพียงแต่เปลี่ยนเครื่องหมายกระทรวงแค่นั้นเอง เปลี่ยนเครื่องหมายกระทรวง นะครับ เปลี่ยนเครื่องหมายกระทรวงนะครับ แล้วก็ ทีนี้เต็มยศท่านตามมาตรงนี้นิดนึง นี่ครับชุด พิธีการเต็มยศถามว่าเครื่องราชอันแรกได้อันนี้ท่านดูตรงนี้นะครับเครื่องราชอันนี้ เบญจมาภรณ์มงกุฎไทย อันที่สอง เบญจมาภรณ์ ช้างเผือก อันที่สามจะมีตรงนี้ฮะเป็นนะครับ นะจตุทภาอ่า จจมนะครับ อันนี้คือจช นะครับทีนี้เวลาถ้าได้สี่ครั้งเต็มสี่ครั้งเต็มส่วนมากสูงสุดของ ลูกจ้างประจำแค่สี่ช่อนะครับหก เจ็ด แปดเนี่ยเอาหก เจ็ดเนี่ยจะได้จชกับจมส่วนด้านนี้ เป็นเหรียญนะครับที่ระลึกในวโรกาสต่างๆนี่ปีหนึ่งห้านี่ปีหกสองท่านจะใส่ปีไหนก็ได้แล้วแต่ต่อจากตรงเครื่องราชอย่างเดียวแล้วก็ใส่ปีไหนก็ได้อันนี้แล้วมีเครื่องหมายกทม อันนี้เป็นสิงห์ นะครับนี่คือลูกจ้างประจำของกรุงเทพมหานครนะครับมีเครื่องหมายกทม อันนี้คือชุดเต็มยศหรือท่านไม่อยากถ่ายชุดเต็มยศท่านก็มาถ่ายแบบนี้ฮะ ติดเป็นแพรแถบอย่างย่อ นะครับถ้ามีอะไรก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมกิตติชัยนะครับ ร้านคมสันอยู่จังหวัดนนทบุรีครับมาใช้บริการได้ครับเปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับถึงหนึ่งทุ่มนะครับรถจอด ซ้ายขวาได้นะครับอยู่ ซอยประชาราษฎร์ยี่สิบสองนะครับห่างจากท่าน้ำหอนาฬิกาจังหวัดนนทบุรีหกร้อยเมตรหรือสองป้ายรถเมล์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ